สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมเดินทางออกมาจากสถานีราชบุรี ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ต่อจากคลิปที่แล้ว ก็เป็นการนำเสนอในช่วงนครปฐมมาถึง ตรงแถวๆสะพานขึงรถไฟนะครับ ตรงสะพานจุฬาลงกรณ์ คลิปนี้มาต่อกันที่สถานีราชบุรีจนไปถึงสถานีหนองปลาไหล ซึ่งอยู่ใน โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้สัญญาที่1 นครปฐมหนองปลาไหล ก็มีการวางรางนะครับ วางหมอนวางราง แล้วก็มีบางช่วงที่ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ คลิปนี้ก็จะมีการผ่านนะครับ สะพานบกที่ยาวมากเลยประมาณ6กิโล ตรงแถวป่าชายเลนบางเข็มนะครับเดี๋ยว เราก็จะได้เห็นกันนะครับในคลิปนี้ ก็เป็นสะพานเรียกว่าสะพานบก เขาก็จะก่อสร้างส่วนใหญ่ก็มีน้ำท่วมขังมากๆเนี่ยเขาก็มักจะสร้างเป็นคล้ายๆสะพานสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ หลายๆที่ที่มีน้ำท่วมขัง ก็มักจะไปสร้างสะพานแบบนี้ ก็มีการก่อสร้างกันอยู่นะครับมีคนงานผมเดินทางมากับขบวนรถไฟ 261 ก็เป็นขบวนที่เดินทางจาก สถานีกรุงเทพนะครับหัวลำโพง ในเวลา 9:20 น.กำหนดการก็จะถึงหัวหิน ในเวลา 14:15 น.
แล้วก็จะ ทำขบวนกลับในเวลา 14:30 น.นะครับคือ หยุดที่สถานีหัวหินประมาณ15นาที แล้วก็จะทำขบวนเป็นขบวน262วิ่งกลับกรุงเทพ ก็เป็นบรรยากาศในตู้รถไฟที่ผมนั่งมา เป็นรถแบบชั้น3ด้านหน้าที่เห็นก็เป็นสถานีบ้านคูบัว ในสัญญาที่1นะครับ ในช่วงนครปฐมหนองปลาไหลที่ผม กำลังทำคลิปอยู่นี้นะครับ ผู้รับจ้างคือบริษัท AS Associate Engineering 1964 จำกัด ผลงานถึงวันที่30กันยายน 2564 แผนงานสะสม 90.829% ผลงานสะสม 91.616% เร็วกว่าแผน 0.787% งานสร้างทางรถไฟทางคู่สายใต้ ก็จะมีขอบเขตการก่อสร้างนะครับมีการสร้างสะพานกลับรถอาคารใหม่ แล้วก็มีการกั้นเขตรถไฟสะพานรถไฟข้ามทางระบายน้ำ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงแรกนครปฐมชุมพร ระยะทาง ทั้งหมดก็ มี 421 กิโลเมตรแบ่งงานก่อสร้างเป็น 5 สัญญา ในสัญญาที่ 1 ช่วงนครปฐม ไปถึงหนองปลาไหลระยะทาง 93 กิโลเมตร ในสัญญาที่ 2 ช่วงหนองปลาไหลไปหัวหินระยะทาง 76 กิโลเมตร ในสัญญาที่ 3 ก็จะเป็นช่วงหัวหินไปประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง 84 กิโลเมตร แล้วก็ในสัญญาที่ 4 ประจวบคีรีขันธ์ไปถึงบางสะพานน้อยระยะทาง 88 กิโลเมตร แล้วก็ในสัญญาที่ 5 ก็จะเป็นช่วงบางสะพานน้อยไปชุมพรระยะทาง 79 กิโลเมตร ก็มีความพยายามนะครับ จะเปิด ใช้ให้ได้ภายในปีพ.ศ. 2565 ตอนนี้ความคืบหน้า ก็ไปอยู่ในช่วงประมาณสัก 90% แล้ว ยังไงก็มาคอยติดตามกันนะครับ อัปเดตการก่อสร้างรถไฟทางคู่ไปเรื่อยๆ ในคลิปนี้ก็จะ ทำล่าช้าไปนิดนึงนะครับ ห่างจากชุดที่แล้วไปหลายเดือน เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิด ตอนนี้ผ่าน สถานีบ่อตะคล้อนะครับ รถไฟ 261 ที่ผมเดินทางมาเขาไม่จอดนะครับ ก็วิ่งผ่านไป ท้องฟ้าช่วงที่มาตอนนี้ ก็แจ่มใส เมฆก็อยู่นิ่งนะครับ ไม่ขยับตัวเลย ถ้าเกิดมีการขยับหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็จะไม่ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะเจอฝนได้ ก็ลอยตัวอยู่แบบนี้ดีแล้ว ก็เป็นบริเวณ ห้องโดยสาร ที่ผม เดินทางมานะครับขบวน 261 แล้วก็จะเดินให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมเดินจาก ท้ายขบวนนะครับ ไปด้านหน้า หัวรถจักรนะครับ ก็เป็นขบวนแบบชั้น3ผู้โดยสารพอประมาณนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป ก็มีบางครั้งนะครับที่เขา ย้ายนะครับย้ายไปใช้รางที่ก่อสร้างใหม่แต่ก็จะใช้ความเร็วไม่มากเท่าไหร่นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีการสับเปลี่ยน รางนะครับเข้าไปใช้ใน รางที่มีการก่อสร้างที่เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะ เดินทางได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียเวลาอย่างที่ผมเดินทางเนี่ยก็เสียเวลาอยู่เป็นชั่วโมง นะครับเป็นชั่วโมงเลยยิ่งมีการก่อสร้างยิ่งเสียเวลาเยอะเพราะว่าบางครั้งนี่ก็ต้องคอยหลบนะครับคอยหลบหลีกอยู่ตามทาง ตามทุ่งหญ้าต่างๆเนี่ยเวลามีรถสวนกันมานะครับ รถชั้น3อย่างที่ผมเดินทางอยู่นี่ก็ต้องหลบกันไปเรื่อยนะครับต้องหยุดต้องรอ แล้วเวลาจอดรอนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลา15นาทีบ้างครึ่งชั่วโมงบ้าง อันนี้ก็เป็นสะพานแบบเกือกม้า บางจุดก็สร้างเสร็จแล้วนะครับก็เปิดให้ใช้ บางจุดก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ ก็เป็นสะพานที่สามารถจะวิ่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีปากท่อ ก็มีการสร้างนะครับมีการสร้างอาคารใหม่ดูสวยงาม ก็เป็นอาคารแบบคอนกรีตนะครับแบบเดิมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไม้ ช่วงนี้ฝนก็ตกชุกนะครับบางที่ก็มีน้ำท่วมขัง ฝนตกลงมา ต้นไม้ใบไม้ก็เขียวชอุ่มสวยงาม เวลาเราเดินทางออกมาต่างจังหวัดนะครับ ถ้าได้มานั่งรถไฟเนี่ยก็จะมีความสุขเพราะว่า วิว ที่มองออกไปจากนอกหน้าต่างรถไฟนะครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบท้องทุ่งบ้าง มีต้นไม้สีเขียวๆให้มอง ก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีความสุข เพลินนะครับมีความเรียกว่าเพลิดเพลินไป คลิปนี้ผมถ่ายรถไฟทางคู่นะครับ ก็หวังให้เพื่อนๆ ได้มีความเพลิดเพลินนะครับนอกจากจะได้เห็นการก่อสร้างของรถไฟทางคู่ก็อยากให้มามองภาพแล้วก็เป็นการพักผ่อนสายตา บรรยากาศแบบนี้นะครับท้องทุ่งท้องนาแบบนี้ต้องเปิดเพลงนะครับเพลงประกอบ คลิปวิดีโอเนี่ยก็ต้องเป็นแบบแนวคันทรีนะครับ แบบลูกทุ่งท้องทุ่งก็ต้องเป็นเพลงสากลก็ต้องจอห์นเดนเวอร์นะจอห์นเดนเวอร์อีเกิลอะไรพวกนี้ นิวยังนะครับ ที่พูดมาในหลายท่านไม่รู้จักเลยเพราะว่าเป็นศิลปินเก่าๆทั้งนั้น ก็ผ่านมานะครับสถานีบางเค็ม สถานีบางเค็มนะครับ เดี๋ยวสักครู่เนี่ยก็จะไปถึงสะพานที่ผมบอกนะเป็นสะพานข้ามป่าชายเลนช่วง สถานีบางเค็ม ไปทางสถานีเขาย้อย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียกว่าสะพานบก ข้ามป่าชายเลนนะครับระยะทางก็ประมาณ6กิโลเมตรตอนนี้ก็มีรางวางไว้นะครับอาจจะรำคาญนิดนึงนะเพราะว่ามีต้นไม้ขึ้น เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ก็มีต้นไม้นะครับไม่รู้ว่าจะมีงูอยู่หรือเปล่านะ ส่วนมากที่ไหนมีป่ารกเนี่ยมักจะมีงู ก็เป็นสะพานนะครับจะเห็นว่าไม่สูงเท่าไหร่ ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ด้านล่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกน้ำท่วมขัง เขาก็จะสร้างสะพานแบบนี้ไว้ จุดไหนที่น้ำท่วมบ่อยๆ รถไฟขบวนที่ผมเดินทางมาก็วิ่งเร็วนะครับ ส่วนใหญ่มาถึงช่วงนี้จะวิ่งกัน หลายท่านบอกเร็วมากเลยช่วงนี้นะ ทำความเร็วกันสุดๆเลยนะครับช่วงบางเค็มวิ่งไปทางเขาย้อย ขบวนที่ผมเดินทางเนี่ย261เนี่ยก็เป็นดีเซลรางนะครับ วิ่งประมาณเกือบ100กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมง นี่ขนาดวิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็วขนาดนี้ ยังจะเห็นว่าสะพานก็ยังไม่สุดนะ เพราะว่าเขายาวมากๆเลย ก็ผ่านมาแล้วครับสะพาน ช่วงบางเค็มเขาย้อย ตอนนี้ก็นะครับเปลี่ยนใช้รางที่สร้างใหม่ ก็จะใช้ความเร็วไม่มากนะครับตอนนี้ เป็นช่วงๆนะครับ ก็เป็นการทดสอบด้วย ก็จะใช้ความเร็วไม่มาก ตอนนี้ผมผ่านสถานีเขาย้อย รถไฟที่ผมเดินทางมาขบวน261ก็ไม่จอดนะครับผ่านไป ก็มีรางที่วางบางทีก็ยังไม่ได้ลงหิน ก็เป็นทางใหม่นะครับที่เขา มาวิ่งใช้อยู่ตอนนี้ บางช่วงก็เปลี่ยนสลับไปสลับมานะครับระหว่างรางเดิมกับรางที่เพิ่งสร้างใหม่ ช่วงนี้ก็น้ำท่าชุ่มฉ่ำนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีหนองปลาไหล ก็นำมาฝากกันนะครับ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้ ในสัญญาที่1นะครับ ช่วงนครปฐมหนองปลาไหล ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า โครงการรถไฟทางคู่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ